แล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ข้องอะไรป่ะครับ
คือ
ข้องใจเหรอครับ
คุณนั่นแหละข้องใจเหรอปัญหาชีวิตรักนี่มันไปขัดใจอะไรหรือเปล่า
เอางี้ ในกระเป๋ากางเกงยีนรีวายริมแดง505ของผมไซส์แบบ ไซส์รูปหล่อ มี กระดาษที่เขียนว่าเอาไว้ชำระแค้นสำหรับแฟนเก่าอ่ะ คือคุณต้องเป็นคนที่กลับไปคุยกับเขาให้ได้ก่อนแล้วคุณก็ไปบอกเลิกเขาเข้าใจไหม จดหมายบอกมาอย่างนี้
ฮะ
กลับไป return แล้วก็ไปบอกเลิกเขาซะแก้แค้นอะ
หมายถึงอะไร เพื่อ
แก้แค้นไง
แล้วทำไมต้องแก้แค้นด้วยอ่ะ
อ๋อเป็นคนมีคนอื่นนี่หว่า
อะไรครับนี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย่
นั น
ข่าวโคมลอยครับหาพูดนะอันเนี้ย
เอาเขาบอกผมไหม
เขาบอกว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าคุณมีคนอื่นเขาเลยบอกเลิกคุณ
ใช่หรอ
ใช่งั้นคุณมีเราไหมเพิ่มคนหนึ่งจะได้ไปบอกเลิกเขาได้
เออจิตใจมันอยากให้เลิกกันสุดๆเลยดิ
อ่ะสรุปว่าเลิกกันไหม
ตอนนี้ยัง
โอ้โห
<laughs>
กินอาหารจานเก่าแม่งแซ่บเขาบอกอะมันแซ่บมันแซ่บ กูคุยตั้งนานไอสัตว์ คุยตั้งนาน กลับไป return กันเฉย What the fuck เฮีย เบื่อคนมีคู่อ่ะเบื่อคนแบบกินอะไรเก่าๆอ่ะ บอกเขาปิด ticket ก่อนเนี่ยแป๊บนึง สวัสดีครับเดี๋ยว ไปไหนนะมันไปไหนวะ ใต้ดินเหรอ เล่นไหนกันวะใต้ดินเหรอ อยู่ไหนกันเล่นที่ไหนกัน ใต้
ใต้ดินครับพี่แจ๊ค
ไหนใต้ดินวะไม่มีใครเลย
32พี่ 32 32พี่
ใช่
โอเค
เราอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อยากอยู่ก็ต้อง อย่างแรกก็ต้องเข้ามาคุยในเกมครับผมอย่างแรกเลย โอซิบิตนะครับผม
มาที่มากันหน่อยใต้ดิน
น้ำที่ตา
พี่เราไปพี่เราไป
ไปเราไป
จนมาเห็นกับตา
ครับลงไป
ไม่แจ้งเตือน สวัสดีครับเดี๋ยว พี่อยู่หน้าทางเข้านะ
มาแล้วมันม่วง
มีห้าตัวผิดแก๊สด้วยเอ๊ะมีสี่ดิ
เอา แล้วมันเข้าไปในบอลเหรอพี่ที่เหลือ
มาขับมาขับขับมาเลยบอลอยู่ข้างในละ
โอเคพี่
โหล
บอลอยู่ไหนแล้วบอลอยู่ไหนแล้วเข้ามา
พี่จีมา
ไม่ใช่บอลเลยพี่
ใต้ดินหน่อยพี่ พี่จีมาร้านหน่อยพี่
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
ร้านนี้ใต้ดินใต้ดินพี่ใต้ดินพี่
โอ้ท่าเดียวนะครับ Gets me like you มาแป๊บเดียวนะครับ <laughs> กี่นาที นาทีเดียว
4 นาทีพี่ UF ลงหลุม
หน่วงไว้เหรอ
ใช่หน่วงไว้พี่ ผมนับตามเวลาเปิดอะ
โอเค
แล้วผมคำนวณเอา
เอ้ย ไม่ค่อยปล้นผมหรอก ถ้าไม่ใช่พวกแก๊งอื่นอะไอพวก UF อะไรเงี้ยไม่ค่อยปล้นแบบเอาเป็นเอาตายหรอกเมื่อปล้นแบบข้าวจานนึงเงิน10,000อะไรเงี้ย ผมไม่เอาไปหมดหรอกมั้ง เพราะทากาก็ไม่เอาหมดไง
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
ทากาเจอของไอตัวผมทีแบบว้าว ไปคลินิกไปคลินิกไหนครับไปคลินิกไหนไม่ได้ไปครับผม ชีวิตช่วงนี้มันดีนะผมว่า ค่อนข้างที่จะสนุกเอาเรื่องนะครับผม ช่วงนี้ชีวิตสนุกดี ชีวิตนี่สนุกทุกปีเลย
ลงมาจากเทสลาเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนแต่ที่จริงกูหายมากกว่าเอเลี่ยน Yeah two phones กูเอาไว้คุยกับเพื่อนแล้วก็แม่มึงอย่าว่ากูไม่ serious เอ้ I got a strap and she a net เธออยากจะแต่กูมัน serious เอ้ She said the dick fast and furious I fuck her then I disappear ผู้คนจะมาบอกว่ากูเฮียแล้วกูเฮียแล้วทำไมมึงต้องเครียดเอ้ตังกูมันสูงแต่กูเตี้ย
อืม อืม
กูเหมือนฉันได้เลียแฟนมึงเข้ามาเลียพวกมึงไม่ได้รวยจริงๆแล้วมันเงินแม่มึง
ที่สนุกที่สุดน่าจะเป็น2 ปีที่แล้วครับไม่ใช่ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วช่วง2 ปีที่แล้วนี่เป็นอะไรที่สนุกมากเลยเป็นอะไรที่แบบ ได้เล่นอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆมีคนกล้าเล่นกล้าคุยกล้าทำ2 ปีแล้วสนุกมาก ไปหาย้อนดูได้นะถ้าคิดถึงอารมณ์เก่า
อ่ะพี่แจ็คสวัสดีครับ
ๆโอ้13 เดือนพี่สิงโตนะครับเดี๋ยวผม มันสนุกด้วยที่ว่าคนออกไปไหนไม่ได้เลยแหละแล้วคนมันเยอะแล้วคนมันก็แบบเล่นกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่สังคมของ FiveM ตอนนี้ผมก็มองมันก็
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
ดีครับก็เริ่มแย่ลงทุกวัน
เป็นไง พี่จีเป็นไง
มึงเป็นไรอ่ะ
เออพี่จีแล้วพี่ไปไหนมา
เสียดายนะเสียดาย community แบบคนที่เข้า
หาไม่เจอ
พี่เซนเขาทิ้งกูเว้ย
มาเล่นเป็นล้านอะเสียดาย community นี้นะ
ใครนะ
ไปหาพี่เซนเนี่ย
อ๋อ
ตีหรือของกันอยู่ข้างล่างปะ
ใช่พี่เทนน่าจะตีไม้แกโทรมาบอกอยู่ว่าพี่แกบอกแกเอ้ย
community นี้มันใหญ่มากเลยผมเสียดายมากเลยนะเว้ย
เป็นอะไรวะแกบอกแกจะตีไม้
แบบ ใหญ่มากอะ เสียดายจัด เหี้ยอะไรเฉยสัตว์ ขอบคุณครับที่ผมมาดูจากขอบคุณนะครับผม
คุมไม่เลยคุมไม่เลย
<laughs> ไอบอลเหรอ บอล เดี๋ยวพี่เป็นตัวแทนกับเจตตี้ไปช่วยเองรบ ถ้ามีโอกาส ถ้ามีสล็อตอะนะ สองคนพอ น้อง
กัน กันแล้วนะ
เอองั้นเลย
ไอ้เฉยไม่ทำงานแล้ววะตอนนี้มันไปล่าสุดเป็นตากล้องเนี่ยมันเรียนจบแล้วมันไปทำงานแล้ววะ
กดอะไรได้เมื่อกี้
ไปเป็นช่างภาพแล้วเหรอ รวยแล้วนี่เดี๋ยวนี้เป็นตากล้องใหญ่โตแล้ว
งานจัง
ได้แล้ว
เป็นหมอ1.0โอ้โห
ไปขึ้นรถต่อก็ได้นะถ้ามึงเข้าไปแล้วอะ
สมเพศมึงว่ะไอ้เหี้ย สมเพศมึงชิบหายไอ้สัตว์ อ่ะ ไม่เอาดีกว่า อ่ะเอาอย่างงี้ไอ้เหี้ยเฉยมันเคยแบบจะโดนฆ่าตายมานั่งร้องไห้อ่ะโคตรฮะ คุยโดนอุ้มร้องไห้ ไอ้เหี้ยโคตรฮาเบื่อโคตรฮา คุยโดนอุ้มเบะไอ้สัส มันกินใจเหรออ๋อมันกินใจใช่ไหม มันกินใจใช่ไหมล่ะไปเสร็จแล้วลองไป เอาสตาร์กนี่
ใช่ครับสตาร์
แล้วมันมาได้ไงวะ
พี่แจ๊คผมได้มาแล้วนะครับพี่ชาย
เออสวยแล้วเนาะ
ไม่รู้ใต้ดินไม่น่ามีใครอยู่เดี๋ยวไปดูก็ได้
อ๋อเพื่อนเอาอ๋อเพื่อนเหมือนไอ้น้อง
อะไรนะพี่
ใช่
อ๋อน้ำยากระทืบมันเหรอ
ฮะรถมันติดพี่ให้ผมไปชนให้นะ
เหี้ยเฉย เหี้ยเฉยโคตรฮาเอ้ยแต่นั้นมันสนุกไงมันได้อารมณ์นะมันเหมือนการเล่นแบบ serious roleplay แต่เป็นที่บางกว่า serious roleplay นิดนึง เรื่องกฎเรื่องอะไร ต่างกัน เยอะ ไหมก็ประมาณ 30% ที่ต่างกันเรื่องกฎแน่ๆแล้วที่ต่างกัน 30% ที่ไม่ใช่กลิ่น อา roleplay แต่มันทุกอย่างมันก็เล่นได้แค่รอบสองรอบอะเนาะ ถ้าไม่มีอะไรมาใหม่ๆมันก็ไม่มีใครอยากอันนี้หรอกไม่มีใครอยากมานั่งดูหรอก ผมว่า มันก็เหมือนมาเวลถ้ายิ่งทำเนื้อเรื่องเดิมๆมันก็ คนก็เริ่มเบื่อเริ่มเบื่อ
ตัวมันอยู่ไหนวะ
แต่เรื่องสาวนี่เราเลี้ยวทุกวันอะไงกูจะซ้ำแค่ไหนก็แต่ว่าจะซ้ำเรื่องการพูดแค่ไหนแต่ว่าหน้าไม่ซ้ำก็พอเขาบอก อ๋อไม่ใช่ละ
พี่เขามีคิดตั้งขายไหม
คิดตันแหละ
อะไรนะครับพี่
คิดตันแหละคิดตันเลย
คิดตันกู25ครับพี่แล้วก็ silver 11ผมจะไปตีวอล พี่มีขายไหม
อื อืมโอเค
อะไรนะพี่
เท่าไหร่นะ
โอ25ครับแล้วก็ silver 11เท่าไหร่ครับพี่
ไม่รู้ว่าข่าวเขาเนี่ย
rate มาหน้าเดี๋ยวผมคิดตังคิดแป๊บ
สามเศร้ากับฝันดีเขาเลือกกูครับกูไม่ได้เป็นสามเศร้าครับผมเขาเลือกกูทำไม
16,500พี่กระเป๋าอะไรครับ
เขาเลือกกูกูถามเขาดิมีคลิปครับผมเขาบอกรักกูทุกวันน่ะถ้ากูเจอเขาอ่ะน้องนี่กูมีหลักฐาน
เอาพี่ไม่เอาตังค์เหรอ
เออน้อง
ขอบคุณ
ดูนี่ ฝันดีบอกรักแจ็ค ที่นี่ ทำไมอ่านมึงอ่าน มึงอ่าน มึงอ่านนี่ประโยคเขียนว่าอะไร ห้อง
ใครอ่ะ
เอาแต่นั้นมันพี่เฟกไง
พี่แจ็คสวัสดีครับ
รู้จัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับน้อง มาแล้วน้อง
ผมคิดอยู่ครับว่าจะตีไม้สี่ต่อดีไหมพี่
ตีดิถ้ามีของตีดิ
ตีสักร้อยที ร้อยทีอะลักกี้อะ
ผมไม่มีคลิปตัวนั้น
ถ่าน
สวัสดีครับ
นะพี่
ไฟเก่าหน้าเมื่อเอา
200,000
ในแบรนด์ทุกขวด
ริวริวริวอ่ะ